จะถึงไหมเนี่ยนามิเนี่ยฮะ 안녕하세요
안녕하세요
<laughs> ตอนนี้เราสองคนกำลังจะไปเกาะนามิ
เย้
นี่เราออกมาจากโรงแรมกันแล้วนะคะ แล้วก็
วันนี้ไม่มีหิมะแต่ว่าอากาศเย็นมาก
เย็นมาก ยิ้มหิวมาก เดี๋ยวเราจะแวะไปกินอะไรเล็กๆน้อยๆกัน
ไข่
ตอนแรกอะยิมหาไว้ว่าไปเกาะนามิยังไง แล้วมันวุ่นวายมาก <laughs> ยิมก็เลยไม่หา <laughs> ไปถาม reception แล้ว reception ก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการหาให้เรา ว่าเราต้องไปยังไง
เราตั้งโจทย์ยากไปหน่อย
ใช่
แต่เช้าเลย
สงสารเขามากเลย เราก็เลยได้แผนที่มา อาจู เขาก็เขียนบอกเราว่าต้องไปยังไง แต่ว่าตอนแรกยิมกะจะแบบตาม Google Map ไป แต่วิธีที่เขาบอกมันก็คือวิธีเดียวกับ Google Map เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายวิธีการไปอันยากลำบากแสนเข็ญของเราให้ทุกคนดู การเดินทางใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะ ดูว่าเราสองคนจะไปกันรอดไหม <laughs> สองสาวพูดเกาหลีไม่เป็นเลย แล้วเขาก็เขียนภาษาเกาหลีมาให้จ้า ชื่อสถานีเป็นภาษาเกาหลีจ้า นี่ ไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ เราก็เลยเลือกที่จะนั่งแยกโต๊ะกันเพราะโต๊ะมันเล็กมาก
เข้ามาตั้งนานแล้ว ฮะ โอ้เลย
ออกมาจากร้านกันแล้ว หนาวมากมาเผชิญความหนาวเหมือนเดิม
ไม่หนาวมากมาก
ขนาดใต้สถานียังหนาวเลยอะ
หนาวมากไม่ไหวแล้ว
หนาว มากๆ มือเย็นไปหมดละแดงเลยเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย
กำลังจะไปต่อ KTX เพื่อที่จะไปเกาะนามิ
ใช่
อย่างงงๆนะคะ
ยังงงงงจริงๆ เนี่ย ITX แม่ เนี่ย เราต้องไปกับยงอ่ะ from ยงซานนี่อ่านภาษาเกาหลีแล้วเนี่ย
ไอ้ยะ
นี่เป็นไงล่ะ รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง ดูตัวอักษรเอา
นี่แหละเราอยู่ทางนี้ถูกแล้วมั้ง
ยงซา
มั่วตลอด
มั่วตลอด ตอนนี้เรากำลังจะซื้อตั๋วกันแบบมั่วซั่วมั่วซั่วเอาใหม่ Main Station แกบยอง
ต้องเรียกเก็บยองก่อน นี่โอเค นี่ราคา 11,800
11,800
Beginning process please wait sorry job
เอ้าทำไมอ่ะ
because error please
เออ
หรือตู้อื่น ตู้นี้ได้ไหม cancel ก่อน
ทำไงดี แง สรุปแล้วเราก็ไม่สามารถซื้อจากเครื่องได้เพราะเขาต้องใช้บัตรเครดิตเกาหลี แล้วเราก็เลยมาถามพี่คนข้างหน้าแล้วเขาก็ให้มาซื้อที่ Ticket Window ตรงนี้ต้องออกมาข้างนอกสถานี จะถึงไหมเนี่ยนามิเนี่ยฮะ
อันนี้น่าจะเป็นสถานีใหญ่ที่รวมทุกสิ่งอย่าง
นี่ ใหญ่มาก <laughs> มัวเก่งมาก เขาให้แค่สลิปมา แล้วเราก็ไม่รู้
ดาวเอาหมด
เออเดาเอาหมดเลยจ้า เราก็ไม่รู้ว่าไปยังไงใช่ไหมเอ้ยเราไม่รู้ว่าเข้าสถานียังไง แล้วมันมี QR code เว้ย เราก็สแกนเข้าเลยจ้า แล้วก็เข้าได้ ที่จริงคนเกาหลีเขาก็พูดอังกฤษได้เยอะนะ ถ้าแบบคนที่สถานีรถไฟอะไรเงี้ย เราก็ถามอะไรเขาก็ตอบได้หมดเลย พูดรู้เรื่อง เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเที่ยงละเราก็น่าจะไปถึงแก๊ปยองตอนเที่ยง56อันนี้เราให้เขาจองให้ แบบง่ายมากๆ มันมี ร้านขายของอยู่ในนี้ด้วย ได้ได้ได้
ซื้อน้ำก่อน
Starbucks Cold Brew มีตรงนี้ด้วย ยาคูขวดใหญ่โคตร ตอนนี้เราขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ เราจะให้ดูว่านอกจากชั้นวางของข้างบนใช่ไหม เขาก็มีไฟให้ด้วยนะ
อ่านหนังสือ
จุ้งเอาไว้อ่านหนังสือ แล้วก็มีอันนี้ นี่
ถึงแล้ว
ถึงกับยองแล้วนะคะ หลับตลอดทางยิม แล้วตอนนี้นะคะสองโมงก็ได้ขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ สถานีต่อไปเราจะถึง Nami Island แล้ว อันนี้เป็นแบบสถานีที่3จากที่เรานั่งมาเมื่อกี้ เราลงมาจากกับยงใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นบัสอันนี้ที่เราบอกว่าเราซื้อมา 6,000 ตั๋วเป็นแบบนี้ แล้วก็นั่งแค่3สถานี ประมาณ 15 นาทีก็ถึง Nami Island เลย อันนี้แบบไวมากๆ แล้วตั๋วมันเป็นแบบตั๋วทั้งวันแค่180 บาท ถูกมาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงลองไปถาม information ดู มันจะมี tourist information อยู่ตรง
จอดอยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าตรง bus station เลย นี่มันคือรถที่เขาจะเขียนว่ากับยอง City Tour ตอนนี้เราไปซื้อตั๋วกันมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ราคาใบละ 13,000 วอน คือจะรวมค่าตั๋วไปกลับของเฟอร์รี่ นั่งไปเกาะนามิได้ เข้ามาแล้วนะคะ ทุก 10 ถึง 20 นาที กำลังจะขึ้นเฟอร์รี่นะ
ค่ะ
อุ่นขึ้นเยอะเลย ถึงแล้วจ้า อ๋อ เป็นน้ำแข็งเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรสักอย่างกินกันก่อน
ตอนนี้เขากำลัง
ทุกคนมาผิงไฟกันตรงนี้ วันนี้มีความรู้สึกเท้าแข็ง มันก็เดินเตะอะไรไปหลายอย่างมาก
เรามาดูต้นสนอันนี้กัน
อ้าวมาถึงเกาะนามิแล้วกลับ <laughs> ตุ๊กตาหิมะไทย สวัสดีครับ โอ้
มีลานหิมะด้วยนี่
ตรงนี้มีลานหิมะ ในที่สุดตรงนี้เราก็เดินมาเจอร้านอาหารกันแล้วนะคะ นี่เป็นร้านอาหารแบบเรียงรายเลยให้ดู นี่มีทั้ง คาเฟ่
พิซซ่าพาสต้า
พิซซ่า นี่เราจะไปกิน Asian cuisine กัน อุ้ยน่ากินมากเลย คนหิว เอาอะไรมาให้ก็กิน อาหารมาแล้ว
อาหารมาแล้ว
นี
น่ากินมากน่ากิน
่ ข้าวผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไก่
มีของยิมข้าวผัดกุ้งค่ะ น้ำตกน้ำแข็ง อ้าว เขาไปนั่งอะไรตรงนั้นล่ะคะคนนั้นน่ะ สงสัยเขารอถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้สวยมาก นี่เมื่อกี้ไปถ่ายตรง แนวต้นเมเปิลมาสวยมาก ถ่ายไปประมาณ1 ล้านรูป นิดๆเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้อีก1 ล้านรูป <laughs> สวยมาก
สวยมากนะ โอ้ย สวยกว่าแม่ป้อมมาเป็นเมื่อกี้
อันนี้คือเบลเบล <laughs> ไม่ได้บอกอะไรเลย เขาเคาะระฆังกันทำไมอะแม่
ก็ว่าให้ชื่อเสียงโด่งดัง
ให้ชื่อเสียงโด่งดังเหรอ
อืม
มา ขอให้ Rolling Around โด่งดัง
ใช่ <laughs>
เคาะด้วยกันไหม
หนึ่งสอง
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงรูปปั้น iconic ของเกาะนะคะ เรากำลังจะซื้อ hottock นี่ตรงนี้ มีป้าย hottock snowman pancake
โอ้ย่
นี ใช่ค่ะ
ว้าวน่ากินจัง
น่ากินมาก
อืม ก็คือแป้งจี่นี่เอง <chuckles> เค็มๆหน่อยอืมอร่อยตรงถั่วแดงข้างใน
ยังไม่เจอเลยอะ
อืมเจอแล้ว
ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง แล้วก็มีเม็ดอะไรสักอย่าง
ว้าว
กินกับอากาศหนาวๆ เยี่ยมไปเลย
อืม
กลับมาจากเกาะนามิกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหมู่บ้านฝรั่งเศสกันนะคะ ถึงแล้วจ้าพาติดฟรานซ์นานมากเลยอะ
อืมนาน
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลย
ไกลใช่ใช่
นี่ยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าวันนี้แต่งตัวเป็นธีมคริสต์มาส <laughs> น่าจะรู้ตั้งแต่ต้นคลิป
เขียวแดง
เรากำลังจะกลับกันแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรจะขายแล้ว
ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว แล้วก็
โชว์เขาก็หมดไปแล้ว
ใช่ แล้วก็เข้ามาดูบรรยากาศเฉยๆ
นี่
แต่ก็สวยดี
อืม เมืองเทพนิยายอ่ะ
สตรอเบอรี่
แบบเนี้ย
ซื้อสตรอเบอรี่มานะคะ 8,000 วอน เดี๋ยวกลับไปกินที่โรงแรม
เซมเหรอ
เป็นช้อปปิ้งผลไม้
อ่ะ
โดนไป
อืม
11,000 วอน เรากำลังรอรถบัสนะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราไปถูกสถานีหรือเปล่า
ฝั่งนู้นคนเยอะมากเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นคนเยอะมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู
หรือเราจะไปฝั่งนู้นไหมอ่ะ
ขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ เราสองคน คนขับรถที่นี่เขาขับเก่งมากเลยอะ ถนนมันแคบมากสำหรับรถบัสอะ แต่เขาก็ขับแบบขับชิวๆอะ เมื่อกี้แซงด้วย น่ากลัวมาก เรามาถึงชังพยอง station แล้วค่ะ เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างมากๆ เมื่อกี้เข้าสถานีมาแบบงงสุดๆ แล้วก็มีคุณลุงมาบอกทางไปหมดเลยอะ
เนี่ย ITX อืม
เรามาถึงสถานี City Hall อย่างปลอดภัย
City Hall แล้ว
เย
เย้ ้ Mission complete
ใช่ วันนี้ประสบความสำเร็จในการเดินทาง อันมั่วซั่ว
แบบมั่ว
<laughs> เฮ้ยโล่งใจ เรากำลังเดินกลับโรงแรมกันแล้ว
ๆไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว หนาวมาก เดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับโรงแรมก่อนที่จะแข็งโป๊ก วันนี้ก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
감사합니 다
감 사합니다 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายให้ดูใหม่ว่าไปเที่ยวไหนบ้าง <sighs> หนาวโคตร บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ